สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายอรรถพันธ์นามกูล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ขอนำเสนองานวิจัย การสำรวจความต้องการของชุมชน จากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ได้จัดทำโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้นำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันและชุมชน จากโครงการดังกล่าว ผู้วิจัยจึงสำรวจความต้องการจากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ให้สามารถนำความรู้และทักษะจากโครงการนำไปประยุกต์หรือประกอบอาชีพในอนาคตได้ วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการบรรลุผลของโครงการ สอง เพื่อทราบปัจจัยที่มีผลต่อโครงการสาม เพื่อพัฒนาโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน สมมุติฐานทางการวิจัย หนึ่ง ความต้องการจากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตของนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สาม และนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่หนึ่ง ของทุกสาขาวิชา สอง สมมุติฐานทางสถิติก็คือ หนึ่ง โครงการไม่สามารถพัฒนาเป็นอาชีพได้ และโครงการสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพได้ โดยมีตัวแปรต้นคือนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง ปีที่สอง และปีที่สาม และนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งของทุกสาขาวิชา ตัวแปรตามคือความต้องการจากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ทราบปัจจัยที่มีผลต่อโครงการ สอง ได้แนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล คือแบบสอบถาม โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่สอง ความต้องการจากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคต เป็นการตอบแบบมาตราส่วนประมาณค่า ห้า ระดับ และส่วนที่สาม ข้อเสนอแนะเป็นคำถามที่ที่มีลักษณะปลายเปิด สามารถเสนอแนะข้อคิดเห็นเพิ่มเติมได้ การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยได้ดำเนินการขอความร่วมมือในการตอบแบบสอบถาม จากการสุ่มกลุ่มประชากรแยกระดับชั้นปีการศึกษาจำนวนร้อยคน สอง นำแบบสอบถามที่ได้มาตรวจสอบความถูกต้องความสมบูรณ์ สาม นำข้อมูลมาวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป และ สี่ ข้อมูลเชิงคุณภาพตรวจสอบความสมบูรณ์ของข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง นำข้อมูลจากแบบสอบถามมาตราส่วนประมาณค่า ห้า ระดับ มาวิเคราะห์ข้อมูล โดยวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อหาค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และนำข้อมูลมาแปลความหมายของค่าเฉลี่ย และสุดท้ายนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลในแบบตาราง และอธิบายความหมาย ซึ่งผลการวิเคราะห์ข้อมูลแบบตารางได้นำเสนอให้ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติได้ชมดังต่อไปนี้ อันดับแรกเป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม อันดับที่สองก็คือความต้องการจากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชนเพื่อพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องแยกออกเป็นรายข้อดังนี้ จากสรุปผลการวิจัย ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม จากจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามจำนวนร้อยคนพบว่าเป็นเพศชายคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบสาม เป็นเพศหญิงคิดเป็นร้อยละยี่สิบเจ็ด มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปี เป็นร้อยละแปดสิบแปด มีการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งร้อยละสามสิบสี่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามร้อยละสามสิบ เป็นนักเรียนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สรุปผลทางการวิจัย ผลการวิเคราะห์ความต้องการจากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด คือมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดห้าเจ็ด ข้อที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุดคือ หนึ่ง ท่านได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาสามารถประยุกต์ใช้กับโครงการนี้ได้ คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดห้า สอง จากโครงการนี้ทำให้ท่านมีแรงจูงใจประกอบอาชีพทางด้านนี้ คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดห้า ข้อที่มีค่าเฉลี่ยต่ำสุดคือ หนึ่ง จากโครงการนี้ท่านคิดว่าฝึกทักษะตนเองได้มากน้อยเพียงใด คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสองสอง ข้อสอง ท่านคิดว่าทักษะที่ได้จากโครงการนี้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่แปด กระผมขอจบการนำเสนองานวิจัยการสำรวจความต้องการของชุมชน จากโครงการคืนทักษะวิชาชีพสู่ชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ